สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงของชาวปีมะแมนะคะ เป็นการทำนายดวงของชาวปีมะแมช่วงครึ่งปีแรก ปีพ.ศ. 2565 สวัสดีปีใหม่ชาวปีมะแมทุกท่านนะคะ ในปี 2565 หมอก็ขออวยพรให้ทุกท่านชาวปีมะแมได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีความสุข มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ก่อนอื่นหมอก็ขอขอบคุณทุกๆท่าน เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามากดติดตามให้กำลังใจ ช่วงนี้หมออัพคลิปช้ากว่าที่ผ่านมา มีปัญหาด้านสุขภาพนิดหน่อยเนาะ และช่วงนี้ YouTube ก็สะดุดไป ยังไงหมอก็ขอกำลังใจทุกท่านด้วยการกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลย คนเกิดปีมะแมท่านว่าสิริตกอยู่ที่มือซ้ายของพรหม อาทิตย์เป็นปาก คำพูดคำจามักแข็งกระด้าง ฟังไม่ค่อยถูกหูใคร <laughs> จริงหรือเปล่านะ วาจาที่พูดออกไปมักไม่ค่อยได้คิด จริงไหมนะ <laughs> ชาวปีมะแมมีความหลังฝังใจเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดที่เสียที่พังไป มีเรื่องเศร้าและเสียใจ คนเกิดปีมะแมวันอาทิตย์หรือวันเสาร์เป็นคนที่ไม่ค่อยได้อยู่กับที่ค่อนข้างซัดเซพเนจร ถ้าเกิดวันจันทร์เป็นคนเจ้าสำราญชีวิตค่อนข้างดีหรือว่าดีมาก วันอังคารมักขี้โลกท่านว่าไว้ คนเกิดวันพุธวันพฤหัสจะมีปัญญามาก คนเกิดวันศุกร์ค่อนข้างมีเรื่องลำบากกายใจ ชาวปีมะแมปีพ.ศ. 2565 ช่วงครึ่งปีแรกในบางท่านอาจเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว อย่างที่บอกไปนะ อาจจะมีเรื่องที่ฝังใจ กับความรู้สึกที่เสียที่พังไป ชาวปีมะแมให้ระวังเกี่ยวกับการเข้าไปยุ่งเกี่ยวพัวพัน เรื่องหลงไหล เสพติด พลังงานด้านลบๆสีเทาๆทั้งหลาย เรื่องที่ปกปิดปิดบัง บางท่านอาจจะเป็นทางด้านการงาน บางท่านอาจจะเป็นทางด้านการเงิน บางท่านเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ การเข้าไปพัวพันสิ่งเสพติด การเสพติดทั้งหลาย ประเภทเข้าง่ายออกยากทั้งหลายทั้งปวงเนาะ แม้แต่การโกหก การหลอกลวง หรือในบางท่าน ถ้าเป็นการงานอาจเป็นงานที่เปิดเผยมากไม่ได้ อาจเป็นงานบ่อน การพนัน ผับบาร์ งานที่เปิดเผยมากไม่ได้ทั้งหลายทั้งปวงเนาะ หรือธุรกิจที่รวยทางลัด ก็น่าจะเป็นปีที่ น่าจะมีเรื่องเข้ามาพัวพันให้ระวังเกี่ยวกับการหลงไหลการเสพติดหรือเกี่ยวกับสินบนใต้โต๊ะ ก็ให้ระวังตรงนี้นะถ้าไม่ได้หมายถึงว่าเราทำงานตรงนั้นก็ให้ระวังเกี่ยวกับคนคิดไม่ซื่อพวก18มงกุฎทั้งหลาย หรือทางด้านศีลธรรมคนมีคู่มีเจ้าของแล้วเข้ามาพัวพัน การเสพติดการหลงไหลทั้งหลายเนาะ ในบางท่านถ้าเป็นการเงินก็เป็นการเงินที่เปิดเผยมากไม่ได้เงินที่ไม่ถูกต้องนักการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพลังงานด้านลบๆการทำผิดกฎหมายจะส่งผลจะเป็นปัญหาที่พัวพันทำให้สูญเสียความสุขที่ควรมี ทำให้เราจะความคิดจะไปโฟกัสกับสิ่งที่เสียที่พังไปแก้ไขไม่ได้ จนทำให้เสียโอกาสและสิ่งดีๆไป ในบางท่านคุณอาจจะทำงานด้านนี้สายนี้ด้วยเนาะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็ให้ระวังเล่ห์เหลี่ยมกลลวงคนคิดไม่ซื่อเข้ามาพัวพันชาวปีมะแมทางด้านการเงินถือว่าปีนี้คุณมีความมั่นคงมั่งคั่งการเงินดีเป็นพลังงานของคนที่มีทรัพย์เป็นคนที่ทำมาค้าขึ้นหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองคุณเป็นคนฉลาด ระดับผู้ปกครองและบริหารเปี่ยมด้วยสติปัญญาความสามารถ เป็นพลังงานของคนที่มีทรัพย์มีสติปัญญาเป็นเลิศ ด้านการงานสังคมเพื่อนฝูงมีความโดดเด่นเป็นสังคมที่ดีมีฐานะ เป็นปีที่มีความโดดเด่นทางด้านการงานและด้านการเงินมีความคล่องตัวหาเงินเก่ง ตนุคือตัวตนชาวปีมะแมอย่างที่บอกไปการเข้าไปพัวพันพลังงานด้านลบๆจะสร้างปัญหาทำให้มีเรื่องเศร้ามีเรื่องเสียใจกับความรู้สึกที่เสียที่พังไป มีความเสียใจกับสถานการณ์ที่เกิด ในบางท่านอาจเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วอาจเป็นอดีตที่ผ่านมามีความเสียใจอยู่กระดุมพระทางด้านการเงิน อย่างที่บอกไปเนาะชาวปีมะเมียทางด้านการเงินในปีนี้มีความมั่นคงและมั่งคั่ง อยากได้อะไรก็ได้ จะเป็นปีที่มีความมั่นคงทางด้านความคิดทางด้านวุฒิภาวะฐานะและสติปัญญาในปีนี้สหัชชะก็อย่างที่บอกไปสังคมเพื่อนเป็นปีที่มีความโดดเด่นทางด้านการเงินและฐานะพันธุคือความมั่นคงถือว่าเป็นปีที่มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่น ถือว่าชาวปีมะแมในปีนี้มีความโดดเด่นในหลายๆด้านไม่ว่าทางด้านทรัพย์สินและปัญญาคุณเป็นคนรู้ค่าของเงินปุตตะคือตำแหน่งใจให้ระวังการคิดมากความเครียด การนอนไม่หลับหลับหลับตื่นตื่นตื่นขึ้นมากลางดึก มีเรื่องเครียดมีเรื่องกังวลใจ อาจเป็นการคาดหวังกับบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ คาดหวังไว้สูงแล้วความคาดหวังมันพังทลาย อาจเป็นตัวเราเองที่เจอสถานการณ์นี้ แต่ในบางท่านอาจจะเป็นคนใกล้ชิด เด็กลูกน้อง คนในความดูแลและแฟนก็ได้ ก็ให้ดูหน่อยเนาะ ถ้าไม่ใช่ตัวเราก็อาจจะเป็นคนใกล้ชิดของเราที่เจอปัญหานี้ เป็นปัญหาที่หาทางออกไม่ได้ หาคำตอบไม่ได้ บ่งบอกภาวะค่อนข้างเครียดและเสียใจ อริคืออุปสรรคปัญหาในช่วงเดือนมิถุนายน ให้ระวังเกี่ยวกับเหตุการณ์ปุ๊บปั๊บฉับพลัน การเปลี่ยนแปลง ความพังทลาย สิ่งที่คิดที่คาดหวังได้พังลง ในบางท่านอาจเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ในบางท่านเป็นเรื่องของการเงินหรือการงาน ถ้าเป็นการเงินก็เสียเงินปุ๊บปั๊บฉับพลัน ถ้าเป็นการงานก็อาจจะเป็นตกงานย้ายงานก็ได้ หรือไม่สิ่งที่เรามีอยู่ได้เสียหรือพังลงไป ปัตตนิคือคู่ครองหุ้นส่วนตกปัญหา คู่ครองคนรักให้ระวังเกี่ยวกับด้านความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีแค่เราสองคน ความสัมพันธ์ที่เป็นความเสน่หาเหนือนำจิตใจ มีเรื่องปกปิดซ่อนไว้ การแอบคิดแอบทำ อาจเป็นตัวเราเองที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้ว มีคนอื่นเข้ามาพัวพัน มรณะคือสุขภาพจุดที่ควรระวังช่วงท้องด้านบนกระเพาะลำไส้ตับหรือไต สุภะคือความเจริญ เป็นงานเป็นบริษัทที่ต้องพบปะพบเจอกับคนหมู่มาก หรืองานเป็นงานที่มีการแข่งขันสูง ต้องต่อสู้ต้องเหนื่อย ต้องอัปเดตตัวเอง เป็นความสำเร็จที่ต้องสู้ แต่คุณก็มีความโดดเด่น เป็นบริษัทที่ทำงานที่มีการต่อสู้แข่งขันสูง หรือถ้าเป็นการสอบ อาจมีเรื่องเกี่ยวกับสินบนใต้โต๊ะเข้ามาเกี่ยวข้อง ลาภะคือลาภผลก็อย่างที่บอกไปเนาะ ถ้าเป็นในบางท่านถ้าเป็นการงานที่ปกปิดที่ปิดบัง งานที่เปิดเผยมากไม่ได้ อาจเป็นงานบ่อนงานพนันทั้งหลาย เรื่องปกปิดปิดบังก็เป็นลาภผล ไม่รู้นะ <laughs> ก็ได้เจ็ดดาบเนาะเป็นลาภผลการปิดบังอาจจะเป็นเกี่ยวกับความลับ การเซอร์ไพรส์ เรื่องปกปิด เรื่องปิดบังกับเป็นลาภผลที่ได้มา ชาวปีมะแมมีความลับเยอะหรือเปล่านะ <laughs> สงสัยชาวปีมะแมจะมีความลับเยอะ <laughs> ไม่แน่อาจจะเป็นคนอื่นแอบมาเซอร์ไพรส์คุณก็ได้เนาะ เรื่องปิดบังนั่นแหละเป็นลาภผล วินาศนะคือความเดือดร้อนในปีนี้เกี่ยวกับการงาน การเดินทาง การวางแผนอนาคต ไม่ว่าคุณจะคิดจะทำอะไรจะต้องมีการคิด มีการวางแผน มีการวางแผนระยะยาว มองถึงอนาคตที่เป็นมุมกว้าง หรือแม้แต่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะต้องมีการคิด ควรมีการคิด คิดเชิงวางแผนระยะยาว ด้านความรักถ้าเป็นคนโสด ถ้ารักเขาชอบใครก็ควรดูให้นานๆหน่อย ว่าเขามีคู่มีเจ้าของอยู่หรือเปล่า หรือไม่ก็ตัวเราเองมีคู่มีแฟนอยู่แล้ว เข้าไปพัวพันมีบุคคลอื่นเข้ามาพัวพันเกี่ยวข้อง The Devil เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่มีแค่เราสองคน ความรักความสัมพันธ์ที่มีความผิดหวังและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เสียที่พังไป มีโอกาสที่จะมีเหตุปุ๊บปั๊บฉับพลันเกิดขึ้น อาจเป็นการมีปากเสียงกัน ได้รับรู้การทะเลาะกันรุนแรง แล้วต่างฝ่ายต่างเสียความรู้สึกต่อกัน สิ่งที่คิดที่หวังได้พังลง ในบางคู่ถ้าเป็นตัวเราที่เสน่ห์แรงก็เป็นตัวเรา ฝ่ายเราที่มีบุคคลอื่นก้าวเข้ามา หรือไม่ถ้าบางความสัมพันธ์ถ้าอยู่ห่างไกลกัน ระยะทางความห่างไกลอาจมีผล ความสัมพันธ์ที่มีความหลงไหล มี passion มีความต้องการ ทะเลาะกันไปถล่มกันไป ก็ตัดกันไม่ขาด The Devil ถ้าไม่ใช่เรื่องชู้สาว ใครสักคนก็เหมือนมีอาการติดบ่วงติดห่วงกับใครสักคนหนึ่งแล้วหาทางออกไม่ได้ หรือไม่เป็นความสัมพันธ์ที่ใครสักคนอาจจะมีพันธะภาระผูกติดอยู่แล้วก็ได้ พันธะภาระหมายถึงการเงินหนี้สินเวลาหรือชู้สาว หรือเป็นความรู้สึกที่มากมาย รักมากเกินไป หึงมากเกินไป ห่วงมากเกินไป รู้สึกเหมือนติดบ่วงติดห่วง จนกลายเป็นความ toxic หรือบางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีเรา 2-3 คน ความรักหมออ่านแค่นี้นะ ความรักได้ Devil เนาะ The Devil ขึ้นมา จะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมีความเสียใจ มีความ toxic อยู่ในนั้น ทีนี้เรามาดูวันกันค่ะ วันที่ดีของชาวปีมะแมคือวันจันทร์ อังคาร พุธค่ะ วันที่ควรระวังและหลีกเลี่ยงคือวันศุกร์และวันเสาร์ ทำการสิ่งใดควรหลีกเลี่ยงวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์คือเป็นวันที่มีอุปสรรคปัญหา ควรงดกิจกรรมเสี่ยงๆทุกชนิด เดือนที่ต้องระวังคือเดือนพฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม เดือนกุมภา มีนา เมษาเป็นเดือนที่ดีของชาวปีมะแม โดยเฉพาะเดือนมิถุนา ควรใช้ชีวิตแบบไม่ประมาท อาจจะมีเหตุการณ์ปุ๊บปั๊บฉับพลัน อาจมีความไม่คาดฝันเกิดขึ้น เท่าที่ดูชาวปีมะแมพลังงานด้านความลับ เรื่องที่เป็นความลับ เรื่องที่ปกปิด กลับเป็นรากผลนะ <laughs> ตรงนี้หมอก็ไม่รู้นะว่าชาวปีมะแมมีความลับอะไร <laughs> มีเรื่องปกปิดอะไรที่เป็นรากผลนะ บางท่านอาจจะเป็นเกี่ยวกับการงานที่ไม่ได้เปิดเผย แต่ก็ส่งผลที่เป็นรากผลตรงนั้นสำหรับชาวปีมะแมหมอก็ขอทำนายเพียงแค่นี้นะคะ หมอขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟัง ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามให้กำลังใจ ช่วงนี้ YouTube ช่อง KAEWTA พยากรณ์ก็สะดุดไป อย่างไรหมอก็ขอกำลังใจทุกท่าน ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ส่วนท่านใดที่เข้ามาใหม่หมอก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ท่านใดอยากให้หมอดูดวงส่วนตัวให้ก็แอดไลน์ ID เข้ามานะคะ แอดตามที่โชว์ขึ้นมา หรือทางด้านล่าง หมอจะพิมพ์ไว้ทางด้านล่าง ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ บุญรักษานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย